ชมพู่เอา gift shop มาเติมหน่อยสิมันว่างเนี่ยจะหมดแล้ว
ค่ะเจ๊
ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
ค่ะค่ะเจ๊
ชมพู่ทำไมไม่เติมของให้เรียบร้อยมันเกะกะลูกค้าเนี่ย
ขอเติม gift shop แป๊บนึงค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูไปเก็บ
มาเก็บเดี๋ยวนี้เลยมันขวางทางลูกค้าเลือกของเนี่ย
โอ้ยค่ะค่ะเจ๊
ทำไมไม่ดึงหน้าสินค้าออกมาให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย
เดี๋ยวหนูเอาของไปเก็บแป๊บนึงค่ะเจ๊
ยายคนนี้ให้ทำอะไรก็ช้าไปหมดไม่เรียบร้อยสักอย่างชมพู่ของตรงนี้ทำไมมันว่างทำไมไม่เอามาเติมใส่
มันหมดค่ะเจ๊
มันหมดก็แยกตัวนี้ออกมาให้มันเป็นสองขาสิมันจะได้เต็มๆมันจะได้น่าซื้อไม่ใช่มาวางโล่งเล่งอย่างนี้
ค่ะเจ๊
แม่ค้าคะอันนี้มีอีกไหมคะหนูอยากได้อีกสองขวดค่ะ
ชมพู่ชมพู่อยู่ไหน
ค่ะเจ๊
เอาตัวนี้มาให้ลูกค้าอีกสองขวด
ค่ะเจ๊ ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวของข้างหน้ามันว่างเอามาเติมให้มันเต็ม
หนูพักกินข้าวอยู่นะคะเจ๊
ตอนนี้เลยเห็นไหมมันหมดแล้วเนี่ยลูกค้าไม่มีของเลือก
ค่ะเจ๊
ชมพู่ พวกกาแฟโกโก้เนี่ยใครบอกให้แกะ
ก็เจ๊บอกว่าห่อใหญ่มันขายยากให้แกะแบ่งซองเล็กมาขาย
เจ๊จะบอกเธอแบบนั้นทำไม
เจ๊บอกหนูจริงๆค่ะไม่งั้นหนูจะกล้าแกะได้ยังไง
เจ๊ไม่เคยพูดถ้าขายไม่ได้นะเตรียมตัวโดนหักเงินได้เลย
โอ้ยก็เจ๊เป็นคนบอกให้แกะ
เจ๊รู้สึกว่าตรงนั้นมันโล่งมาก
ตรงนี้เหรอคะเจ๊
ใช่เดี๋ยวหนูไปหาชั้นสินค้ามานะแล้วก็เอาสินค้าไปวางจับเรียงตรงนั้นเลย
ได้ค่ะเจ๊ เอาไว้ตรงนี้แหละพอดีแล้ว
ชั้นเมคอัพโอเคเรียบร้อยโอ๊ยโอ๊ยใครเอาชั้นอะไรมาวางตรงนี้เนี่ย
เจ๊นั่นแหละเป็นคนบอกให้หนูหาอะไรมาวาง
เจ๊จะบอกให้เอามาวางทำไมเจ๊ไม่เคยพูดเอาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อีกแล้วเหรอ
เอ๊ะทำไมกันแดดเคียโนตถึงแกะตั้งสองขาเอาอีกละเอาอีกละชมพู่
ค่ะเจ๊
ทำไมแกะกันแดดเคียโนตตั้งสองขา
โอ้ยก็มันคนละตัวค่ะเจ๊
มันจะคนละตัวได้ยังไงเนี่ยมันก็กันแดดเคียโนตตัวเดียวกันเนี่ย
เจ๊อันนึงมันเป็นกันแดดตัวแล้วอีกอันนึงก็เป็นกันแดดหน้าดูดีๆหน่อยสิคะ
หึ กันแดดตัวเคียโนตจริงด้วยแล้วเคียโนตเขามีกันแดดตัวแล้วเหรอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ใครสั่งมา
เจ๊ไม่สั่งแล้วใครจะสั่งคะหนูสั่งของเองได้เหรอคะ
เออเออเออว่าแต่มันเป็นกันแดดตัวก็เอาไปไว้ตรงโซนผิวตัวสิ
แป๊บหนึ่งนะคะเจ๊เจ๊จะให้หนูเอาไปวางตรงโซนผิวตัวใช่ไหมคะงั้นหนูขอเอาเสียงเจ๊ไว้หน่อยได้ไหมคะ
เออแม่ค้าคะ
อะไร
ต้องถอดรองเท้าไหมคะ
อ่านป้ายเลยค่ะ
ป้ายบอกไม่ต้องถอดรองเท้า แม่ค้าคะแป้งสุริพรตรงไหนคะ
อยู่ตรงนั้นแหละ แถวที่สอง
นี่ไงแป้งสุริพรที่ตามหาราคาดีมากเลยจ่ายตังค่ะแม่ค้า
ร้อยเก้าเก้า
นี่ค่ะ
ไม่มีพอดีหรอ เพิ่งเปิดร้านยังเช้าอยู่ไม่มีเงินทอนหรอก
นี่ค่ะสองร้อยใส่ถุงให้ด้วยค่ะ
สองร้อยพอดีหนึ่งบาทเป็นค่าถุง อ่ะ ใส่เอง ร้านฉันเปื้อนหมดเลยรองเท้าเปื้อนก็ไม่รู้จักถอด
แม่ค้าซื้อแป้งไปผิดเบอร์น่ะขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
ตอนซื้อไปแล้วทำไมไม่ดูให้ดีๆร้านนี้ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนเอาออกไปแล้วทำของฉันแตกหรือเปล่าแล้วทำมาเป็นเปลี่ยนคืน ไปไปไป
อยากได้แป้งสุริพรไปใช้ก็ไม่อยากจะไปซื้อร้านเดิมหรอกยายแม่ค้านั่นด่าเก่ง แต่ร้านนี้ก็ดูหลงเหลงจังเลยของก็น้อยจะมีไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนเข้ามาดูก่อนได้นะคะ
เออมีแป้งสุริพรไหมคะ
มีค่ะด้านนี้เลยลูกค้ารับเป็นเบอร์ไหนคะ
อยากได้เบอร์ศูนย์สองจ้ะลูก
ได้เลยค่ะ รับอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมคะ
อยากได้ครีมกันแดดนะลูกตัวไหนดีๆจัดมาให้เลยแนะนำให้แม่หน่อยนะ
นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
จ้า ถึงของจะน้อยแต่ก็บริการดีไปบอกคนอื่นมาซื้อที่นี่ดีกว่าไม่ต้องไปซื้อร้านยายคนนั้น
นี่คนหายไปไหนหมดทำไมเงียบแบบนี้เนี่ยของไม่ได้ขายมาหลายวันแล้วนี่แล้วฉันจะมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมนี่
เจ๊คะต่างหูมาใหม่หนูติดราคาขึ้นขายยี่สิบบาทเลยนะคะ
อ่ะมันมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแผงหนึ่งมีสามคู่
โอ้โหมะเหมี่ยวจะขายยี่สิบไม่ได้เอามาแยกขายเลยคู่ละยี่สิบ
แต่มันมาถูกๆเองนะคะเจ๊เขาก็ทำเป็นแผงมาให้ขายแบบนี้
เข้าใจคำว่าธุรกิจปะขายหมดนี่ยี่สิบจะได้กำไรกี่บาทแต่ถ้าเอาไปแยกนะหกสิบบาทกำไรล้วนๆค่ะ
มันจะดีเหรอคะเจ๊เราไม่ควรเอาเปรียบลูกค้านะคะ
เอาเปรียบตรงไหนลูกค้าไม่รู้และอีกอย่างคู่ละยี่สิบมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเลย
แต่ว่า
จะเอาขึ้นขายดีๆหรือจะให้หักเงินเดือนถึงจะยอมเอาขึ้น
เออ ก็ได้ค่ะ แยกเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะเจ๊
ใช่แบบนี้แหละเยี่ยมมากเลยมะเหมี่ยวเอาขึ้นขายเลยจ้ะคู่ละยี่สิบ
เจลบำรุงผิวใบบัวบกใช้ได้กับทุกสภาพผิวไม่มีสารระคายเคืองผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ บำรุงผิวให้ชุ่มชื่นฉ่ำเด้งใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวตัวเลย มีส่วนผสมของ บี เอช เอ และไฮยาช่วยฟื้นฟูผิวที่เป็นสิว เพิ่มเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงลดโอกาสการเกิดสิวแล้วก็ผิวชุ่มชื่นด้วยค่ะ
เลือกดูแผ่นม้าก่อน ไปเลือกล็อกอื่นก่อนก็ได้ คลีนซิ่งก็หมดเอาสูตรไหนดีนะ เอ้า
ขออนุญาตเช็ดชั้นนะคะ ฝุ่นมันเยอะ
ทำไมต้องมาเช็ดตอนที่เราเลือก มันมาแล้วนี่น้อง
อะไรคะ
ให้พี่เลือกก่อนแล้วค่อยเช็ดไม่ได้เหรอ
ฝุ่นมันเยอะค่ะ เดี๋ยวเจ๊มาเห็นเจ๊จะด่า
เจ๊จะห่วงแต่ความสะอาดแต่เจ๊ไม่ห่วงความสะดวกของลูกค้าเลยเหรอ
เจ๊หนูเขี้ยวค่ะ ร้านต้องสะอาดห้ามมีฝุ่น
งั้นเธอก็ปัดไปเลยฉันจะไปซื้อร้านอื่น
มะเมียวได้ยินเสียงลูกค้าเป็นอะไรกัน
ลูกค้าบอกว่าร้านสะอาดเกินไปเลยจะไปซื้อที่อื่นค่ะ
ฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอ
อุ้ยกดผิดทำยังไงเนี่ย
น่ะเป็นอะไรอีก
เจ๊คะหนูกดเครื่องผิดค่ะทำยังไงดีคะ
กดผิดสามสี่รอบแล้ววันนี้สอนทำไมไม่เคยจำ
หนูขอโทษค่ะเจ๊พอดีมือมันไปโดนนะคะ
ออกออกออกจะทำเองไปหาเติมของคุณไป ชมพู่ทำไมวางของสลับที่กัน
เออโทษทีค่ะเจ๊พอดีน่าจะวางผิดที่กัน
ชื่อสินค้าก็มีบอกอยู่หัดแหกตาดูซะบ้าง
โอ๊ย
อะไรหล่น
หนูทำของหล่นค่ะ
จับแค่นี้ก็ทำให้มันหล่นถ้าของเสียหายมารับผิดชอบเลยนะ
เจ๊คะพูดดีๆก็ได้นะคะเอะอะก็มีแต่ด่าด่าด่า
ก็แกมันโง่ไงบอกสอนงานอะไรก็จำไม่ได้สักอย่าง
หนูเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกนะคะเจ๊มันก็มีผิดพลาดกันบ้างแหละไม่น่าหรอกถึงไม่มีใครทำงานกับเจ๊ได้หนูลาออกค่าแรงวันนี้หนูก็ไม่เอา
พี่คะมีน้ำจูแบบซองไหมคะ
นี่ค่ะ ตอนนี้จัดโปรอยู่นะซองละสี่สิบห้าบาท
ทำไมซองใหญ่กว่าร้านอื่นที่เคยซื้อ
เท่ากันนะคะลูกค้าลองอ่านดูที่ปริมาณสิ
ใช่แต่หนูว่ามันได้เยอะกว่าร้านอื่น
เขาก็ผลิตแบบเดียวกันหมดนะคะ
ซองก็พองกว่าของพี่ของปลอมหรือเปล่าคะ
น้องดูที่ปริมาณค่ะเขาก็บอกอยู่ว่ายี่สิบห้ากรัมที่อื่นก็เหมือนกันนะคะ
ไม่อ่ะหนูบีบดูหนูก็รู้แล้วเนี่ยว่ามันได้เยอะกว่าที่อื่น
คิดไปเองรู้สึกไปเอง มันก็บอกอยู่ว่ายี่สิบห้ากรัม
เชฟอ้วนเรื่องหุงข้าว
ว่าไงนะ ออเดอร์ลอยเป็นสิบสิบรีบไปหุงไป
ค่ะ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 ฮะสามสิบกล่องก่อนเที่ยงอีกแค่ชั่วโมงเดียวค่ะค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เชฟ
ว่าไงเอาอะไรบ้างว่ามา
กะเพราหมูสามสิบกล่องก่อนเที่ยง
ฮะ พรพรเอาน้ำมันขวดใหม่มาสิ
น้ำมันพืชหมดค่ะเชฟ
โอ้ยรีบไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยนี่มันวันอะไรวะเนี่ยตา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 ย พรพรพรกดรับออเดอร์ ไลน์ แมน หน่อย
ค่ะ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 
เชฟอ้วน
จะกินอะไรก็สั่งมาวันนี้ยุ่ง
ฉันสั่งกะเพราทะเลแต่ทำไมได้กะเพราหมู
ก็ตอนโทรมาสั่งบอกเอากะเพราหมู
ฮะ วันนี้เชฟยังไม่ได้กินกาแฟซุปเปอร์เอสเปรสโซ่กาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซุปเปอร์เอสเปรสโซ่ three in one เข้มขึ้นหอมอร่อย ใส่น้ำแข็งเย็นๆให้เชฟอ้วนกินดีกว่าจะได้สดชื่น
ฉันสั่งกะเพราทะเลหูตึงหรือไง
เชฟคะกาแฟเย็นๆก่อนค่ะ
หืมหอม
อืมอร่อยเข้มไปนั่งรอแป๊บเดี๋ยวเชฟทำให้ใหม่
โอเคค่ะเชฟ
ซุปเปอร์เอสเปรสโซ่ three in one กาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้มพอดีแก้วนี้จบ
พี่ทีนอันไหนเหมาะกับหนูเลือกให้หน่อยสิ
อยากได้สีไหนก็เอาพี่จ่ายให้
ยายอ้ำ
พี่ทีนแม่หนูมา
ครูโทรมาตามแกไม่อยู่กับไอ้นี่เหรอ
ไม่แม่ครับใจเย็นครับแม่
มานี่ไอ้ลูกไม่รักดีบอกให้ไปเรียนไม่เรียน่
แม
ใจเย็นครับแม่
หุบปากใครแม่แกฉันจะแจ้งความจับแกพาลูกฉันมา
แค่มาซื้อสีทาเล็บครับ
ครั้งนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องแต่อย่ามายุ่งกับลูกฉันอีกนี่ก็เหมือนกันให้เรียนก็ไม่เรียนหนีตามผู้ชายมาได้บอกดีไม่ชอบชอบทำให้แม่อับอายขายหน้าไปกลับ
พี่ทีน
ครับ
หยุดจะมาเรียกลูกฉัน
สวัสดีครับพี่พร
อ้ายมาแล้วเหรอจ้าสุดหล่อ
วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยบ้างครับ
นั่งหล่อๆเป็นกำลังใจให้พี่ก็พอ
กลับมาแล้วจ้ะแม่
เอ้านี่นิว
แม่
นี่น้องโจ๊กเกอร์เพื่อนแม่เองจ้ะ
สวัสดีครับคุณหมอนี่นิว
สวัสดีค่ะ
เย็นเนี้ยเขาจะมาทานข้าวกับเรา
วันนี้ไม่สะดวกค่ะนิวเหนื่อยอยากพักผ่อน แม่ก็ปิดร้านได้แล้วมันค่ำแล้วส่วนคนอื่นก็กรุณาเชิญกลับไปก่อนนะคะ
นี่นิว น้องโจ๊กเกอร์ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
ฉันได้กลิ่นผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์ไว้ใจไม่ได้จะมาหลอกแม่ฉันแน่นอน
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างพี่ได้เงินมันมาไหม
ได้อะไรล่ะ ลูกสาวมันท่าจะหัวแข็ง
เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยค้างค่าเช่าเขามาตั้งสองเดือนแล้วนะข้าวก็ไม่มีจะกินแล้วเนี่ยถ้าเขาไล่ออกจะไปอยู่ที่ไหนกัน
โอ้ยปวดหัวอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ได้ไหม
ถ้ารอพี่อดตายกันพอดีหนูต้องลงมือเองซะละ
จะไปไหน
ก็จะไปหาเหยื่อไงเอาน้ำหอมมาสิ
นี่เหรอวินเซนต์ฮอลิเดย์
ต้องตัวหอมๆเหยื่อจะได้ติดกับ
แล้วทำไมไม่ซื้อกลิ่นฮันกับกลิ่นนอตตี้ที่เคยใช้มาล่ะ
ก็มันขายดีจนหมดนะสิก็เลยเอาเซต Holiday มาใช้เพราะว่ามันมีหลายกลิ่นวันนี้ฉีดกลิ่นลัวดีกว่าหอมเซ็กซี่ ล่อเหยื่อได้แน่นอน มีรถขับใส่นาฬิกาก็หรูรองเท้าก็แพง หน้าตาก็ดูดีมีสกุลเป็นคนรวยแน่นอน โอ๊ย
เอ้าคุณคุณเป็นไรไหมครับ
โอ้ยเจ็บขามากเลยเข่าแตกไหมเนี่ย
เป็นไรไหมครับ
เจ็บขาค่ะ
ลุกไหวไหมครับ
เจ็บมากเลยค่ะลุกไม่ไหว
มาครับผมช่วยครับ
โอ้ย โอ้ยเข่าถลอกหมดแล้วเนี่ย
ให้ผมไปส่งไหมครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
เอาเบอร์ผมไว้นะเผื่อมีอะไรให้ผมช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย cushion นามิจัดโปร flash sale อยู่นี่นาคิดตังค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะลูกค้า
เอ้าไหนตรงป้ายเป็นป้าย flash sale นี่คะ
เอ่อพอดีว่าโปรโมชั่นตรงนั้นเริ่มต้นเดือนหน้าค่ะไม่ใช่เดือนนี้
มันเริ่มตั้งเดือนหน้าแล้วพี่เอามาขึ้นโชว์ทำไมล่ะคะ
ก็เตรียมความพร้อมไงคะพอวันที่หนึ่งก็จะได้ขายเลย
แบบนี้ลูกค้าเข้าใจผิดแย่สิคะหนูก็นึกว่าร้อยสามสิบเก้า
ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้โปรก็ต้องกลับมาซื้อเดือนหน้านะคะ
งั้นก็ไม่เอาแล้วค่ะ